ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ห้าร้อย sub แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะครับ
So the lead now is two. And the ball's a good one here. Over to the left. What a sight of goal here. He's left his man. He's shifting through. Spread out to the left. He's in space and looking for options. Gets away from his opponents. And the shot! Red, nice interception. He's got away. Chance! It's in!
กราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับ Kvaratskhelia นะครับ เป็น patch ที่อ่านาโปลีเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนนะครับ ก็คือแชมเปี้ยนนาโปลีนั่นเองนะครับ ก็มีโอกาสได้สเกเลียสักทีนะครับ เรียกสั้นๆว่าคารัสหรือสเกเลียนะครับ คลิปนี้คือชื่อยาวจริงครับ สไตล์เป็น roaming flank ครับ ยืนได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลยนะครับ มาดูเท้าที่ถนัดนะครับ สเกเลียถนัดทั้งสองเท้าครับ แต่ว่าการใช้เท้าซ้ายเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยบ่อย ก็คือถ้ามีโอกาสใช้ก็คือใช้นะครับ ส่วนฟอร์มจะเป็น underbearing ครับ ส่วนการป้องกันบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็น medium ครับ แต่ผมเล่นมาก็ไม่เคยเจ็บสักครั้งนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปดูที่สกิลของสเกเลียกันนะครับ มาที่สกิลแรกเลย ก็จะมี Double Touch นะครับ มี Flip Flap นะ แล้วก็ Marseille Turn Cut Behind Turn Soft Control มีปั่นโค้ง แล้วก็ Dribbling Shot นะครับ อ่า มีจบสกอร์แบบท่าแปลกๆด้วย มี Rabona นะครับ มี Gamesmanship นะ คือสกิลเล่นท่าครบเครื่องครับ แล้วก็มีสกิลปั่นโค้ง มีสกิลยิงแถมมาด้วย ถือว่าสกิลโอเคมากๆเลย ไม่ใช่ว่ามีแต่สกิลเล่นท่าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันที่การอัพ stat นะครับ อ่า สกิลยิงเนี่ย ไม่ใช่สกิลยิง การยิงบอลเนี่ย การช็อตเนี่ยสี่นะครับ แล้วก็จ่ายสี่ครับ เลี้ยงบอลเนี่ยก็จะเป็นแปดนะ Dexterity นะครับ ก็จะเป็นแปดเหมือนกันนะครับ อ่ะ อัพไปเป็นแปดนะครับ แล้วก็ Low Body Strength จะเป็นเจ็ดนะครับอ่าผมอัพแบบ basic basic เลยนะ คือตามที่แนะนำมาเลยนะครับ เพราะว่า point ของสเกเลียเนี่ย ในร่างนี้เขาน้อยทำให้ผมแบบอ่า adapt ยากไปหน่อยก็เลยอัพแบบสมดุลเนี่ยแหละ ก็สูงสุดจะเป็น เก้าสิบสี่ นะครับ พอเราเอาไปเข้าทีมก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดู stat ทั้งหมดตอนเราเอาเข้าทีมเรียบร้อยนะครับ การหาช่องเนี่ย แปดสิบ นะครับ แล้วก็การควบคุมบอล เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบสาม ครับ การครอบครองบอล แปดสิบแปด ส่งสั้น เจ็ดสิบแปด ส่งยาว เจ็ดสิบ แล้วก็จบสกอร์ เจ็ดสิบแปด นะครับ เรื่องการโหม่ง แล้วก็การเล่นลูก set piece เนี่ย หกสิบเอ็ด กับ หกสิบห้า ครับ คือต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ปั่นโค้ง เจ็ดสิบ ครับ เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า นะครับ speed แปดสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบเอ็ด kick power แปดสิบห้า นะครับ เรื่องการกระโดดความแข็งแกร่งของร่างกายน้อยมากๆนะครับ อ่า balance เก้าสิบเอ็ด ครับ stamina แปดสิบสอง เห็นได้ว่าจุดเด่นเนี่ยจริงๆจะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ แล้วก็ความไวนะ เอาล่ะครับมาพูดถึงความรู้สึกการเล่นกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมเล่นได้มาเกือบ สามสิบ แมตช์นะ ก็ Roaming Flank เนี่ยถ้าจะให้แบบตัวที่เก่งที่สุดเลยนะ ผมมองว่ามันจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คืออ่าเวเซนิอุสของเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ราฟาเอลเลอาที่เป็น Big Time นะครับ อ่าเวเซนิอุสเนี่ยก็จะเป็นร่าง Showtime ใช่ไหมที่เก่งที่สุดนะ แล้วก็มีของเลอาเนี่ยก็จะเป็น Big Time นะครับ คือ สอง ตัวเนี้ยจะเป็น Roaming Flank เหมือนกัน แล้วก็มีสไตล์แบบความรวดเร็วเลี้ยงบอลดีเหมือนกันเลยนะครับ Kvaratskhelia ก็จะเป็นเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเร็วน้อยกว่าเลี้ยงบอลแบบดูน้อยกว่านะครับ ก็จะมีความพิ้วความเร็วอยู่นะ แต่ว่าผมมองว่าอ่าเวเซนิอุสกับเลอาเนี่ยมันจะดูเวอร์กว่า ถ้ามีช่องให้สเกเลียเขาวิ่งเนี่ยเขาก็ทำเกมได้ครับวิ่งเร็วถือเป็นตัวที่วิ่งเร็วเหมือนกันก็เปิดเข้าไป โอ้โหติด คือสเกเลียเนี่ยเขาเป็นตัวที่จ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับ คือส่งสั้นอ่ะผมมองว่าพอได้ แต่ว่าถ้าจะให้เปิดบอลเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยหา skill Pinpoint Cross มานะครับ ถ้าอยากได้อยากได้เขาจริงๆอ่ะเอออยากมีเขาในทีมจริงๆนะเด็กนาโปลีใช่ไหม อืมถ้าใครเชียร์นาโปลีเนี่ยแบบหาแค่ Pinpoint Cross พอนะครับ คือใส่ให้เขา skill เดียวน่าจะพอแล้ว อย่างที่กล่าวไปแล้วครับ Roaming Flank เนี่ยจะเป็นส่วนผสมระหว่าง Prolific Winger กับตัว Creative นะครับเนี่ยจ่ายบอลนะครับแทงทะลุช่องดีครับ จบสกอร์เรียบร้อย คือเขาจะผสมกันระหว่าง Prolific Winger กับ Creative อะคือจะเป็นตัวทำเกมอยู่ตรงปีก แต่ว่า จะไม่ค่อยยืนปีกอย่างเดียวอ่ะจะมีหุบเข้ามาตรงกลางบ้างอ่ะเออคือเข้าใจผมใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ผมอธิบายถูกป่ะนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ การแทงทะลุช่องอีกแล้วครับเนี่ยครับปล่อยทำเกมมาเอาบอลแทงให้เอ็มบัปเป้วิ่งเข้าไป แล้วก็ยิงเรียบร้อยอ่ะมีกระตุกเล็กน้อย <laughs> คือแทงทะลุช่องดีจริงครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งแล้วเอาล่ะเดี๋ยวมาดูที่ข้อเสียกันบ้างนะครับ ก็คือเร็วจริงพลิ้วจริง แต่ว่าจ่ายบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูดิมันล้นมานะครับฮาแลนด์มันวิ่ง มันวิ่งแบบทำช่องมาแล้ว แต่ว่าบอลมันเลยมานะครับ เลยแบบโหม่งลำบากไปหน่อยก็เลยไม่เข้านะครับ คือการเปิดบอลเนี่ย ผมมองว่าแบบหวังไม่ค่อยได้หน่อยนึงนะ คือเปิดบอลแค่ เจ็ดสิบ เองนะครับ ถึงจะถนัดซ้ายขวาเนี่ยแต่เปิดเปิดเอ่อ skill ไม่ใช่ skill stat เปิดบอลน้อยมากๆนะครับ ก็ผมถึงบอกไงให้มี pinpoint cross ถ้ามี pinpoint cross อ่ะมันอาจจะช่วยได้นะ แต่ก็แน่นอนครับถึงจะเปิดบอลไม่ดีนะครับ แต่ความเร็วความพลิ้วนี่ผมบอกว่าสุดจัดจริงๆครับอ่าไปแล้วครับ ไปแล้วรอก่อนรอก่อนนิดนึงครับ โลโยง <laughs> ล้มไปเลย <laughs> โยกอีกยิงเรียบร้อย <laughs> ไม่เรียบร้อยเขาเซฟได้ครับอ่าการจบสกอร์เนี่ยก็ถือว่าแบบผมมองว่าปานกลางแล้วกันก็ไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นนะครับ ข้อดีอีกอย่างนะครับเขาเป็นปีกสายพลิ้วที่ผมรู้สึกว่าตัวใหญ่อะตัวใหญ่มากนะครับอ่าอันนี้แบบบังบอลแล้วอะคือความแข็งแกร่งไม่ได้เยอะเลยนะแต่แบบด้วยความตัวใหญ่ก็เลยบังบอลได้นะครับอ้าวเล่นท่าหนึ่งที่ยิงเรียบร้อยจะเหลืออะไร <laughs> ได้ยิงจ่อๆอย่างนี้ฮะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมรู้สึกแปลกใจกับสเกเลียนะก็คือแกโหม่งได้บ่อยมากๆนะครับผมเล่นเกือบสามสิบแมตช์โหม่งได้เกือบสิบลูกอะเออประมาณ เจ็ดแปด ลูกได้นะครับ ก็ถือว่าถ้าถ้าได้ขึ้นจริงๆเนี่ยก็โหม่งเข้าประตูอยู่เหมือนกันนะครับตัวสูงด้วยตัวใหญ่ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเออทั้งทั้งที่ stat เนี่ยก็ไม่ได้แบบ เล่นแบบไม่น่าจะเล่นลูกกลางอากาศได้เลยอ่ะ ครับมาดูความเร็วความพลิ้วกันอีกสักรอบครับจี้เข้าไปละปึ๊บปึ๊บ ยิงเรียบร้อย <laughs> อ่าถ้าสังเกตว่าเขาไม่เข้าบอลเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะชอบเปิดบอลกับวิ่งตัดเข้าในสลับกันนะครับสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยคือไม่ให้เขาอ่านทางได้นะครับก็เลยแบบที่ได้มาเนี่ยลูกต้นๆเนี่ยก็คือเปิดบอลล้วนๆเลยนะครับแล้วก็พอพอผมบุกเข้าไปเนี่ยเขาก็เหมือนกลัวเออเอากองหลังไปดักกองหน้าอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอาสเกเลียเล่นแบบเล่นท่ายิงเข้าไปเลยนะ <laughs> เอาละครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้อะครับอ่า iPad ของแชมเปี้ยนนาโปลีเนี่ยจะมีเราจะมีโอกาสกดสามครั้งนะครับถ้าให้แนะนำเลยเนี่ยผมแนะนำสเกเลียเนี่ยแหละละครับแล้วก็โอซิมเฮงถ้าใครยังไม่มีกองหน้าดีๆแบบวิ่งเร็วๆโมงดีจบคมก็คือโอซิมได้โอซิมเฮงมาก็ถือว่าคุ้มนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมเฉยๆนะอีกสามตัวที่เหลืออีกแต่ไอ้สองตัวเนี่ยคือสเกเลียกับโอซิมเฮงอ่ะยังไงก็ต้องแบบ ผมว่าต้องได้สักตัวแต่แต่ถ้าใครได้สองตัวนะผมบอก โคตรโชคดีเลยเอาจริงๆนะคือถึง stat จะดูแบบไม่เยอะนะครับไม่ถึงร้อยเนี่ยแต่พอพอเล่นจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเก่งเก่งแบบสมราคาตั๋วฟรีอะ <laughs> นะครับนี่ก็คือความเร็วความพลิ้วนะครับแต่ว่าข้อเสียเลยผมมองว่าเปิดบอลไม่แม่นไปหน่อยนะครับคือการจ่ายทะลุช่องอะดีแต่ว่าเวลาเปิดบอลนะดูไม่ค่อยแม่นนะคือขึ้นชื่อว่าเป็นเราเป็นปีกอะยังไงมันก็ต้องเปิดแม่นนะครับ แล้วครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับยังไงก็ไว้ตามผมในคลิปหน้าด้วยนะสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ